ทำไมดูดวงมานะคะว่าจะมีโชคลาภนะคะแต่เรื่องจริงก็ไม่มีโชคลาภนะคะตรงเนี้ยนะคะถ้าในทางพระพุทธศาสนาเราจะมองเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยนะคะเหตุปัจจัยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่ากรรมเนี่ยมันละเอียดมากนะคะการส่งผลของกรรมเนี่ยมันละเอียดแบบบางทีกรรมตัดรอนอย่างเนี้ยไม่สามารถที่จะพยากรณ์ได้ด้วยอะไรได้เลยคือแบบอยู่ดีมาแบบปุบปับนะคะมาปุบปับเหมือนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มักจะนะคะยกนิทานเรื่องสามเณรนะคะที่เหมือนกับรู้สึกว่าจะได้รับคำพยากรณ์จากพระอาจารย์ใช่ไหมว่าจะอายุแบบเหมือนกับจะอยู่ได้อีก7วันอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าสามเณรได้ไปช่วยชีวิตนะคะสัตว์ขึ้นมานะคะเป็นการแบบเหมือนกับเป็นการสร้างกรรมตัดรอนอีกอย่างหนึ่งนะคะกรรมตัดรอนแรกเนี่ยก็คือเหมือนกับชีวิตจะถูกพรากไปแล้วอันเนี้ยเหมือนกับมีการพยากรณ์ไว้ได้ นะคะแล้วทีนี้เนี่ยแต่ว่า สามเณรเนี่ยด้วยใจบุญจริงๆไม่ได้ตั้งใจที่จะต่อชะตาชีวิตตนเองนะไม่ได้คิดเลยนะคะแต่ว่าตั้งใจที่จะช่วยชีวิตสัตว์จริงๆนะคะบุญมันจึงมีพลานุภาพมากนะคะเนี่ยมันจึงเป็นบุญใหม่ขึ้นมาเป็นบุญใหม่ที่ จะไปคำนวณยังไงอะนะคะเพราะว่าเป็นกรรมปัจจุบันนะคะเป็นกรรมปัจจุบัน นะคะแล้วก็มันก็คือเหมือนกับกรรมตัดรอนไปตัดหน้ากรรมตัดรอนอย่างเงี้ยนะคะตอนแรกจะกรรมจะตัดรอนพรากชีวิตตัวเองไปแต่เรานะคะดันไปช่วยนะคะผู้ที่เหมือนกับนะกำลังจะถูกเขาฆ่าอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยจึงทำให้เกิดบุญใหม่ขึ้นมานะคะเนี่ยนะคะตรงเนี้ยนะคะที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะคะก็คือจะบอกว่าบางอย่างเนี่ยนะคะมันก็เกินกว่าอะไรมันจะพยากรณ์ให้เราได้ 100% นะคะอย่างพี่มินเคยอ่านนิทานหรือว่าเป็นเรื่องเล่าก็ไม่รู้แหละนะคะใน Facebook เนี่ยถึงพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีอภิญญาใช่ไหมที่นั่งและเห็นเลข6ตัวเลยนะคะทีนี้นะคะก็เหมือนกับว่า รู้ด้วยนะว่าพ่อค้าจะนะคะ รูปร่างลักษณะเป็นยังไงเขาจะขายอยู่ที่ไหนนะคะพอไปปุ๊บนะคะก็ไม่เจอนะคะพ่อค้าคนนั้นเนี่ยเห็นไหมคะคือคนมันแบบจะไม่มีนะคะไม่มีเหตุปัจจัยอะนะคะต่อให้มีอภิญญาเห็นเลขนะคะก็ไม่มีวาสนาที่จะได้ครองทรัพย์สมบัตินั้นๆดังนั้นเนี่ยให้เรามองทุกๆอย่างนะคะศาสตร์พยากรณ์ก็เรื่องหนึ่งนะคะแต่พี่มินก็คิดว่าศาสตร์พยากรณ์ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง อัศจรรย์นะอัศจรรย์ในการที่แบบบอกเหตุการณ์ได้ค่อนข้างเป็นไกด์ไลน์ชีวิตที่แบบ สโคปใหญ่ๆได้ค่อนข้างดีแล้วยิ่งแบบผู้ที่พยากรณ์มีความเชี่ยวชาญอะไรเงี้ยก็ยิ่งเจาะลึกเข้าไปได้แบบละเอียดละเอียดมากยิ่งขึ้นไปนะคะแต่ว่าเนาะกรรมเนี่ยมันเป็นของพิสดารนะคะมันเนาะเป็นหนึ่งในอจินไตยเลยนะคะเรื่องอจินไตยเลยคือสงสัยเรื่องกรรมนะคะมันไม่รู้จะพิจารณามันไม่รู้จะแบบว่าพยากรณ์ยังไงอ่ะให้มันได้ตรงเป๊ะตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะกรรมมันหลบหลีกไปหลบหลีกมาบางทีมันก็มองไม่เห็นเนาะเอาเป็นว่านะเอาเป็นว่าที่จะพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือว่านะคะบางอย่างเนี่ยกรรม นะคะมันหมายกับเหมือนกับว่าเหตุมันมีมาแนวโน้มมันมีมาว่าเหมือนจะได้แต่เจอกรรมตัดรอนมันจึงไม่ได้อย่างเนี้ยนะคะเรื่องของกรรมเลยนะคะ ใครพยากรณ์กรรมได้นะพี่มิ้นว่าน่าจะต้องเป็นแบบผู้ที่มีอภิญญามากๆสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็ยังพูดไม่ได้นะเหมือนกับพี่มิ้นเคยฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าอ่ะท่านก็บอกว่าแม้แต่ผู้มีอภิญญาในบางกรรมก็ยังเพราะว่าไม่มี ดวงจิตที่มีอภิญญาใดที่ส่องแสงสว่างแบบไม่มีอะไรปกปิดปิดกั้นไม่สามารถมีอะไรปิดกั้นได้เหมือนพระพุทธเจ้านะคะมีองค์เดียวเท่านั้นอะที่ไม่มีอะไรที่จะสามารถปิดบังพระพุทธเจ้าได้เลยก็คือพระพุทธเจ้านั่นเอง นะคะดังนั้นเนี่ย อภิญญาอำนาจอภิญญาของ ผู้วิเศษต่างๆก็ย่อมลดหลั่นลงมานะคะความสามารถหรือว่าการมองเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีขีดจำกัดนะอันนี้ไม่รู้นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านเล่ามาแบบนี้ก็เลยแบบคิดเอาว่ามันก็คงประมาณนี้เนี่ยแหละอะไรจะให้แม่นยำแบบ 100% มันก็คงแบบเนาะมันก็คงยากเอาเป็นว่าสร้างบุญไว้เยอะๆก็แล้วกันค่ะปัญหาของเราคือ ทำบุญไว้ให้มากๆนะคะเราขาดบุญนะคะสิ่งที่ประสงค์สิ่งที่หวังมันจึงไม่ได้เนาะดังนั้นเนี่ยอยากหวังอยากได้อะไรนะคะเล็งบุญเข้าไว้บุญทานศีลภาวนาทำให้ครบนะคะแล้วก็นั่นแหละ ความที่จะเข้าใกล้สู่ความสมความปรารถนามันจะเข้ามาเองค่ะ